คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะ ในช่อง TAM GU MA กับกระผมเฮียหมูเหมือนเดิม วันนี้เราอยู่กันกับเกมคาบอยสาวใช่ป่าวะ ไม่รู้ไอ้คาบอยบอยแล้วมันจะสาวได้ไงวะ cowgirl สาวสุดสวยสุดแซ่บในอำเภออะไรไม่รู้แหละ ช่างแม่งเหอะ วันนี้เราอยู่กันกับทุนแปดร้อยกับอีกหนึ่งบาทนะ เออเราจะรอดหรือเราจะร่วงสำหรับเกมนี้ เราจะไม่ซื้อ free spin จัดไปเลย เริ่มต้นสามสิบบาท เอ้ยเริ่มต้นที่ปั่นสิบบาทสามสิบครั้ง ทีแรกว่าวเกมนี้เป็นเกมที่เราต้องต้องหวังในการทำ combo และเข้า free spin นะ เห็นเขาบอกว่าคูณสูงสุดถึง หนึ่งพัน กว่าเลยนะ ซึ่งกูก็ไม่เคยถึง <laughs> มากสุดที่เคยได้ก็แค่ยี่สิบกว่าเอง กูก็ไม่เคยถึง <laughs> คูณพันสักทีเลยกูไม่รู้ โอ้ย ได้มาตอนนี้นะ เป็นเกมซื้อ free spin ที่เราต้องหวังการซื้อ free spin เนาะ เฮ้ย ซื้อ free spin ไหมเจ็ดร้อยห้าสิบบาท จบคือจบคลิปเลยไม่รู้กูซื้อแหละ บวกคือไปต่อ ลบคือจบคลิป เรามาจัดกันเน้นๆเลยว่าถ้าเกิดมีทุนแปดร้อยบาทซื้อ free spin เกมเนี้ย มันจะบวกหรือจะลบ จะลบทำไมลบกูรอ <laughs> ล่อลิงทำไมกูกระดกลิ้นวะ เปิดมาก็คูณแปดโอ้โหฟรีสิบครั้ง ครั้งแรกเป็นยังไง ได้ตัวปืนมาคูณแปดนี่ไหลต่อไหม ไม่ไหลต่อจ้า ไหลต่อยังไม่มานะ โอ้โห นี่ไม่แตกให้กูเลย โอ้โห สองตาติดที่ไม่แตกเลย ชิบหายแล้วกู โอ้โห เคมาต่อไป A แถวสามมาสิ A แถว โอ้โหตอนรอบนี้สุดแมทเจ็ดร้อยห้าสิบอุ้ยลิ้นพันกันเลย เจ็ดร้อยหกสิบบาท จัดไป ได้มาแปดร้อยแปดบาท อีกไหมมีตัวไหมมีตัวไหมโอ้โหเสียดายอ่ะไม่มี A แถวสามโอ้โหเล่ามาแล้วเล่ามาแล้วยังไงต่ออุ้ยวายอุตส่าห์มาแต่ไม่มีตัวต่อโอ้โหหมวกหมวกมาจ้ามีตัวต่อไหมนี่โอ้โหเล่ามาแล้วมี A แถวสามสิไม่ A ไม่มากูก็จะดีโอ้โหแล้วมันก็มาอย่างเงี้ยแล้วจะให้ลุ้นอะไรอ่ะโอ้เจมาแล้ว เค เอ โตโอ้ยเอาว่าอย่างน้อยเจ็ดสิบห้าบาท <laughs> ไม่ใช่เจ็ดสิบห้า เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ได้มาเก้าร้อยหกสิบสี่บาท ซึ่งมันก็เป็นกำไรนะ อย่างที่สัญญาไว้ อีกรอบหนึ่ง <laughs> อ้วไม่เข็ดจ้าอ้วไม่เข็ดจ้าอ้วไม่เข็ดอะไรกดแม่งเลยจบมันก็ให้มาสามแค่เหมือนเดิมแหละ คลิปนี้จะเป็นยังไง จบรอบนี้ น่าจะได้จบแล้วแหละ <laughs> ถ้ามันเสียกูก็น่าจะได้จบแล้ว โอ้โห รอบแรกก็ว่าวเลย รอบสองเป็นไงล่ะ เออ ได้เจมานิดนึง แต่ก็มีไหลไหม ไม่มีไหลต่อจ้า มีไหลต่อไหม มีอีกไหม มีอีกตัวไหม มีไหลต่อไหม เอ เอ ไม่มา คิวก็มา เอ อย่างนี้จัดไป โอ้โห ยี่สิบสี่บาท มีไหลต่อตัวแพงไหม ไม่แพงจ้า แล้วก็เงียบหายไป เอ้ย ไม่มีแตกแบบปุ้งปังปุ้งปังเลยเหรอ เฮ้ย สามครั้งสุดท้ายแล้วนะ อีกสามครั้งเองนะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> กูมองคอนแล้วนะ กูมองคอนแล้วนะ กูกำหมัดแล้วนะ อย่าให้กูเจอนะ เออ ทำไมกูไม่เลิกวะ <laughs> ไอ้เอางี้งั้นก็หมุนให้มันหมดไปจบจบไปจ้ะจะได้จะได้หมดหมดไปนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบอยู่แค่นี้ <laughs> เจ็บใจ เจ็บปวดรวดร้าว นี่ไง เฮ้ย อีกตัวเดียว ตัวเดียวจะได้ไหม เข้าให้กูเหอะ เข้าให้กูเถอะ ไม่เข้า โอ้โหแต่ยังมีต่อเว้ย ยังมีรุ้นเว้ย ยังมีรุ้นเว้ย คิวแถวสอง คิวแถวสอง เพื่อลุ้น ไม่มาไว้ เออที่อย่างนี้คิวมานะ อือหือ โอ้โหเว้ย มาเหอะเว้ย มาเหอะเว้ย เสียดายอะ <laughs> เสียดายเก้าร้อยกูอย่างน้อยเก้าร้อยกูก็เอาไปทำอย่างอื่นได้นะ โอ้โหคุณผู้ชายมาตัวแพงมาตอนนี้ เนี่ย ขนาดวายมาแถวสามก็ยังไม่มีตัวต่อเลยเพราะหนึ่งกับสองมันไม่ต่อกัน อือหือ สำหรับคนที่คิดจะเล่นเกมนี้ก็คิดกันดีๆ <laughs> คิดกันดีๆก่อนที่มึงจะเล่นนะ มึงดูดิ พี จี ไม่ค่อยรักฉันเออเหอะ พี จี ไม่รักฉันเลย เออเหอะ แล้วยังไงต่อ ตอนเป็นตัวแพงตอนเข้า free spin ไม่เห็นคูณได้อย่างนี้เลย ไอ้นี่หุ้ยร้อยยี่สิบมีต่อไหม อุ้ยเสียดายคุณผู้ชายไม่มาแถวแรกเว้ย ถ้าคุณผู้ชายมาแถวแรกนะ แล้วเป็นตัวที่แพงด้วยนะ โอ้โหย ก็ไม่แตก <laughs> มึงจะโอ้โหทำไมก็มึงไม่ก็มึงไม่แตกไง ถ้ามึงแตกมึงมึงก็ได้ไปแล้วแหละ โอ้โหคุณผู้ชายเยอะมากกับแถวนี้ แต่ไม่ได้วะ คุณผู้ชายแถวสอง คุณผู้ชายแถวสอง ไม่มาวะ โอ้โห เอแถวแรก เอแถวแรก เอแถวแรกไหม โอ้โห ทีอย่างนี้มึงมาปืนนะ ทีกูอยากให้มา มึงไม่มา ทีกูไม่อยากให้มา มึงดันมานะ อุ้ย กูต้องลุ้นอะไรต่อวะ <laughs> ไม่มีตัวให้กูลุ้นต่อเลย อีคิวแถวแรกไม่ไม่มาวะ คิวมาแถวสามซะงั้น มึงมาผิดที่แล้วคิว อืม ไอ้เป็นไง มีไหลไหมมีไหลไหมปืนไม่มา คุณผู้ชายก็ไม่มา ไอ้ เอมเอ้ย มาปืนมันมา มัน มัน มันมาแบบไม่คูณอย่างเงี้ย มันก็เป็นตัวถูก มันก็จ่ายถูกไง เราอยากแล้วแบบ เออ ตอนที่มันมาคูณ ห้าร้อย คูณพัน <laughs> โอ้ย นึกถึงสภาพเนาะ ห้าร้อย คูณพัน โอเค แล้วคลิปนี้ก็คงจะจบกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็คงจะเห็นกันแล้วว่า ถ้ามีทุนแปดร้อยบาทซื้อ free spin เจ็ดร้อยห้าสิบบาท จะเป็นยังไงนะ ก็ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอย่าง เอ้ย เพื่อความบันเทิง <laughs> อายพูดผิด อย่างที่พูดกันทุกครั้งนะว่าคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อความสมน้ำหน้าผม สำหรับคนที่ยังไม่ติดอย่าลิหามาเล่นนะ ส่วนคนที่ติดไปแล้วก็ขอฝากเว็บสาขาเจ็ดไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ